รถเก๋งชนกระบะทะลุกำแพงโรงเรียนค่ะ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกอาทิตย์บุรคร รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนกันกับรถเก๋ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบริเวณแยกไฟแดงหน้าจวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ติดกับหลังอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ถนนสละชีพเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล จากการตรวจสอบพบเป็นรถยนต์กระบะสี่ประตูสีบรอนซ์เงิน ยี่ห้ออีซูซุดีแม็ก หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน เก้าหกแปดหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ สภาพชนกับเสาสัญญาณไฟจราจรจนล้มได้รับความเสียหาย ตัวรถปีนอยู่ขอบฟุตบาทข้างทาง ชนทะลุกำแพงโรงเรียนอนุบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ และถังน้ำของโรงเรียนแตกได้รับความเสียหาย ตัวรถด้านหน้าและด้านท้ายพังยับเยิน ผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะมีเลือดไหล ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ทราบชื่อนายไมตรีภักดีอายุ หกสิบเจ็ด ปี อีกฟากฝั่งของถนนพบเป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อฟอร์ดเฟียสต้า สีขาวหมายเลขทะเบียนยอหญิงคอควาย เจ็ดสามสี่แปด กรุงเทพมหานคร ชนทะลุกำแพงของบ้านพักผู้อำนวยการสภป.ประจวบคีรีขันธ์ ทำให้หน้ารถและท้ายรถด้านขวาได้รับความเสียหายเช่นกัน โชคดีที่คนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาในรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนางจิตติมาทับน้อย เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายจิตติมาทับน้อยผู้ขับขี่รถเก๋งให้ข้อมูลสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถกลับมาจากทำธุระ เสร็จแล้ววิ่งมาตามถนนด้านหลังอำเภอเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่ทำงานที่เทศบาลเมืองประจวบ เมื่อถึงแยกสัญญาณไฟจราจรตรงจุดเกิดเหตุสัญญาณไฟเป็นสีเขียว ตนจึงขับรถมุ่งหน้าไปสถานที่ทำงาน ระหว่างนั้นได้มีรถยนต์กระบะวิ่งมาทางตรงตามถนนสละชีพ พุ่งเข้าชนท้ายรถของตนจนรถเสียหลักไปชนเข้ากับกำแพงของบ้านพักข้าราชการ จนรถและกำแพงได้รับความเสียหาย ซึ่งตนเองยืนยันว่าฝั่งตนเป็นสัญญาณไฟเขียวไม่ได้ขับผ่าไฟแดงแต่อย่างใด ส่วนทางด้านรถยนต์กระบะนายวันสันภักดีอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกและข้อมือขวา ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตนกับพ่อได้ขับรถมาทางตรงตามถนนสละชีพ มุ่งหน้าไปทางศาลากลางจังหวัด เมื่อถึงแยกไฟแดงตรงจุดเกิดเหตุฝั่งของตนยืนยันว่าเป็นสัญญาณไฟเขียว จึงได้ขับมุ่งหน้าตรงไปจนทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกับรถเก๋งขึ้น จนรถเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟจราจร และกำแพงโรงเรียนทำให้รถและกำแพงโรงเรียนได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ดีคู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่างอ้างว่าฝั่งของตนเป็นสัญญาณไฟเขียวทั้งคู่ จึงได้ขับรถมุ่งหน้าตรงไปจนเป็นเหตุทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดรอบข้าง และพยานแวดล้อมเพิ่มเติม เพื่อสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดว่าใครผิดใครถูก เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป